จริงๆต้องบอกปีไม่ดีเนี่ยต้องเข้าสู่ปีชง ช่วงเวลาที่ปีชงเขาเตือนมาเป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์
อ๋อ
เรื่องการลงทุนเรื่องความพลุ่งพล่าน ซึ่งในปีชงเองเนี่ยค่ะมีทั้งหมด 4 ปีด้วยกัน มีปีจอ ปีมะโรง ปีฉลู และปีมะแม ปีจอสิ่งที่ต้องเตือนสำหรับคนเกิดปีชง ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด เพราะปีจอโดยส่วนใหญ่เป็นคนตรง แต่เจตนาเขาดี แต่ปีเนี่ยเป็นปีที่คนจะไม่เข้าใจเจตนาเขา
มันเหมือนอารมณ์นะ
ใช่ฮะนั้นปีจอเนี่ยต้องระมัดระวัง และปีจอต้องบอกปีเนี่ยเป็นปีที่ปากศักดิ์สิทธิ์แช่งใครโดนเลยนะ
โอ้
พี่เกิดปีอะไรคะ
จอ
พี่ช่วยบอกให้อาจารย์รวยขึ้นหน่อยสิครับพี่
รวยขอให้รวยรวยแล้วรวยอีกรวยไม่มีเหตุผล
โอ้นะโอ้สาธุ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 นี่ไงเห็นไหมคะสาธุสาธุค่ะเขาบอกปีเนี่ยวิธีการแก้คุณสามารถไปแก้ที่วัดเล่งนายยี่หรือวัดที่ขึ้นชื่อว่าสามารถแก้ปีชงได้ไปแก้เลย อันนี้เพื่อความสบายใจ แต่แก้ในแง่ของแบบไทยก็คือว่า ให้คุณเนี่ยเตรียมอาหารไปให้สุนัขจรจัด เอาปลามาฉีกขยำขยำขยำโอเค3ห่อ5ห่อและเอามือเนี่ยรวบไปที่อาหารและพูดว่าที่ผ่านมานึกว่าให้หมามัน
อ๋อเหรอ
ห้ามพูดหมายว่า
อ๋อไม่ให้พูด
เดี๋ยวเขาดูดเสียงฮะมันดูรุนแรง
อ๋อแต่ต้องพูด
ถูกต้องที่ผ่านมานึกว่าหมามัน
อ๋อ
แล้วก็ไปให้หมดอย่ากลับมาแว้งกัดกันอีก
พูดกินได้ไหม
ไม่ได้ มันเป็นโบราณ
อ๋อเหรอ
ถูกต้องฮะแล้วก็ไปให้หมามันเนี่ยเลย
อ๋อเราก็ไปวาง
วางไว้ฮะแล้วพอมาเสร็จเรียบร้อยปั๊บ
อ๋อเหรอ
ก็จบแล้วเราก็เก็บที่เราห่อไว้เอามาทิ้งถังขยะอย่าเป็นภาระสังคม
อ๋อ อ่า
อันเนี้ยจะเป็นการแก้ที่ดีนั่นคือในสำหรับคนเกิดปีจอ
เหรอ อ่า
นะคะมาสู่ปีมะโรง ปีมะโรงเนี่ยตลอดทั้งปีต้องบอกเลยค่ะคุณขา ปีเนี่ยจะเป็นปีที่คนมาหาคุณเพื่อผลประโยชน์ ชัดเจนเลย เพราะว่าปีมะโรงเป็นปีที่ใจใหญ่ ปีมะโรงโดยส่วนใหญ่รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
เหรอ
จริงค่ะปีมะโรงเป็นแบบนี้ ปีมะโรงโดยส่วนใหญ่รักษาน้ำใจคนอื่นจนตัวเองชีช้ำน่าสงสาร
อ๋อ
แต่สุดท้ายตัวเองหมดตัวแต่คนก็ไม่รักเหมือนเดิม
มันโลงเนี่ยนะ
นั้นปีมะโรงปีนี้ต้องระมัดระวังค่ะปีนี้ต้องมีระยะกับทุกสิ่ง มีระยะกับทุกคน แล้วที่สำคัญคือปีนี้เป็นปีที่ต้องคิดให้ดี ถ้าระมัดระวังเรื่องนี้ได้คุณรวยอย่างแน่นอน ต้องระมัดระวัง
นะปีมะโรงนะ
นะคะ วิธีการแก้ค่ะให้เราไปสักการะนะคะเทพมังกร ในศาลเจ้าจีน หรือว่าองค์พญานาคราช ไปกราบสักการะทั่วไปเพื่อจะขอให้เราเนี่ยไม่ชงกับสิ่งที่เกิดขึ้น มาต่อไปคนเกิดปีฉลูค่ะ ปีฉลูเนี่ยค่ะเป็นปีที่โดยส่วนใหญ่ขาดความมั่นใจในตัวเอง ปีเนี่ยจะเป็นปีที่เรารู้สึกเราหมดแรงบันดาลใจ ปีเนี่ยเป็นปีที่คุณต้องฮึดตัวเองขึ้นมา แล้วก็ต้องสู้กับความหมดแรงบันดาลใจให้ได้
ค่ะ
แล้วคุณจะรุ่งมาก ปีฉลูแนะนำให้คุณเนี่ยไถโคกระบือ 5 บาท 10 บาทวัดไหนก็ได้คุณไปทำเลย แล้วคุณจะรอดจากทุกสิ่งเรื่องราวของปีชง ปีสุดท้ายคนเกิดปีมะแม่ ปีมะแม่เนี่ยต้องบอกว่าที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่เนี่ยตัวเองเนี่ยช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่นตัวเองเป็นหนี้และเป็นคนที่เปิดโอกาสให้คนมาหาผลประโยชน์ด้วยตัวเองแปลว่าคือเป็นคนใจดีเกินไป
ใจดี
ความใจดีทำให้พังที่ผ่านมา แต่ปีนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับคนเกิดปีมะแม่ค่ะ ให้หาสัญลักษณ์ในรูปแกะ เพราะปีมะแม่คือแพะ
ค่ะ
จับแพะมาชนแกะ ก็คือหาสัญลักษณ์ที่เป็นแกะรูปแกะเนี่ยมาวางไว้หน้าบ้านวางไว้บนโต๊ะทำงาน นำภาพที่เป็นภาพแกะเนี่ยมาใส่กระเป๋าสตางค์หรืออาจจะวางเป็นตุ๊กตาตุ๊กตุนไว้ที่รถเพื่อนำแพะมาชนแกะคุณจะไม่เจอเรื่องใดในเรื่องของราวของปีชง
โอ้เห็นไหม
ทำแบบนี้แล้วจะดีค่ะ
นี่นะเอาก็ลองไปทำดูนะ